สวัสดีสมาชิก NAO ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่กบด้วยนะคะเอ่อก่อนอื่นนะคะ วันก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ วันชื่อนะคะลาวัลย์ทิพย์แสงค่ะนะคะ ปัจจุบันนะคะทำงานเป็นเป็นผู้ตรวจสอบภายในอยู่ที่บริษัท ซี พี นะคะ ซี พี เอฟ นะคะ อันนี้ได้ยินไหมคะพี่กบ ไม่แน่ใจว่าได้ยินไหม
ได้ยินครับชัดเจนครับพูดได้เลย
ชัดเจนนะคะค่ะ ก็ ถ้า ทำงานที่ ซี พี นะคะ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องของรายได้นะคะ ก็มันก็เพียงพอสำหรับที่จะเลี้ยงชีพหรือเลี้ยงหรือว่าเลี้ยงตัวเองเราได้นะคะ แต่ว่าการทำงานประจำเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัด นะคะ ไม่ว่า ถ้าเกิดว่าเราทำงานไปแล้วเราหยุดเนี่ย มันก็ไม่เกิดรายได้ละ รายได้ก็หยุดตามนะคะ หรือมีข้อจำกัดต่างๆ ไม่ว่าถ้าเราทำงานไปเรื่อยๆนะคะ อย่างของบริษัท ซี พี นะคะ คือเราทำงานไปเนี่ย เขาจะเกษียณอายุประมาณ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งอ้าวแล้วหลังจากเกษียณนั้นเราเราจะทำยังไงนะคะ แล้วงานพวกนี้มันเป็นงานที่เราต้องต้องเดินทางตลอดเวลาค่ะ งานที่วันทำเนี่ยคือต้องเดินทางไปทั่วประเทศเลย คือมันแทบจะไม่มีเวลาได้อยู่กับกับครอบครัวเลยอะค่ะ วันก็เลยคิดว่า โอ้ ถ้าถ้าเราจะต้องทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ครบอายุ ห้าสิบห้า นี้คงไม่ไหวมั้งคะ มันก็เลยเริ่มเมืองมองหา อ่างานเสริมนะคะ ที่คิดว่ามันน่าจะสร้างพวกรายได้ให้กับเราโดยที่แบบเราไม่ต้องมาทำงานอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะคะ จนกระทั่งได้มีโอกาสไปรู้จักกับธุรกิจเครือข่ายที่หนึ่งนะคะ ก็ แต่ว่าทำตรงนั้นได้ไม่ไม่นานนะคะ ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะ ด้วยเกิดอ่าด้วยเกิดจากการที่บริษัทอ่าเกิดเหตุการณ์บางอย่างนะคะ ก็เลยหยุดชะงักไปนะคะ ก็นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการที่วันได้เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายเป็นครั้งแรกนะคะ จนนะคะ จากนั้นพอพอตรงนั้นหยุดชะงักไปวันก็เลยเออไม่รู้จะทำอะไรก็เลยลอง ลองดูข้อมูลใน Facebook ในอะไรไปเรื่อยๆนะคะ ลองศึกษาข้อมูลในระหว่างนั้นนะคะ ก็มี เพื่อนๆหลายๆท่านก็ได้ส่งข้อมูลต่างๆมาให้วันดูด้วยนะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีบริษัท NAO นะคะ ก็ วันก็เลยได้รู้จักกับบริษัท NAO นะคะโดยการแนะนำของคุณอิสราอ่วมสืบเชื้อนะคะ ก็จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้วันเข้ามาได้เข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้กับ NAO นะคะ มันก็ยอมยอมรับเลยนะคะว่าครั้งแรกเลยอ่ะที่เข้ามาที่ NAO เนี่ยวันยังไม่ได้รู้รู้หรอกค่ะว่า NAO เนี่ยเขาเขาเป็นอะไรยังไง มีจุดเด่นตรงไหนอะไรยังไง แต่สิ่งที่วันเห็นเลยคือโปรแกรม Auto Post ค่ะ คือครั้งแรกเลยที่วันเห็นโพสใน Facebook อะค่ะ คือวันสนใจโปรแกรม Auto Post มาก เพราะว่าโปรแกรม Auto Post เนี่ยมันจะมันจะเอามาเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมที่จะช่วยในการทำงานให้กับเราได้ดีมากเลยค่ะ เพราะวันเนี่ย ทำ Facebook เริ่มจะเริ่มเริ่มทำธุรกิจเครือข่ายเนาะเราก็ต้องมีการสร้างเพจ Facebook นะคะ ซึ่งการที่เราจะโปรโมทเพจของเราให้ ทุกคนรู้จักเนี่ยเราต้อง อ่าทุกท่านได้ยินวันนะคะพอดีเมื่อกี้มีสายเข้า
ได้ยินครับ
ไม่แน่ใจว่า
ได้ยินครับ
อ่าโอเคค่ะอ่า ชัดเจนเลยนะคะ ค่ะมันก็มันก็เลย อ่าอ่า ก็เลยสนใจธุรกิจ NAO เพราะว่ามีโปรแกรม ออโต้โพส นี่แหละค่ะ ก็เลยพอเริ่มสนใจก็เลยได้เข้ามาศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้กับธุรกิจ NAO อย่างจริงจังนะคะ จึงได้รู้ว่าธุรกิจ NAO เนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจเล็กๆไม่ใช่บริษัทเล็กๆที่เราควรจะมองข้ามละเพราะเรามองว่ามันธุรกิจ NAO เนี่ยเป็นเหมือนม้ามืดของธุรกิจเครือข่ายเลยค่ะคือพอวันเข้ามาศึกษาเนี่ยค่ะวันก็ได้เจอสิ่งดีๆหลายอย่างที่ บริษัท NAO มีให้กับสมาชิกของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นการที่เราสั่งซื้อสินค้าได้ในราคาส่งเนี่ยค่ะไม่ว่าเราจะซื้อแค่เพียงชิ้นเดียวเราก็ยังได้ราคาส่งคือมันไม่เคยเห็นที่ไหนอะค่ะที่เขาให้เราแบบนี้ถ้าเราอยากจะได้ราคาแบบเนี้ยเราต้องซื้อในปริมาณเยอะๆอันนี้ที่เราที่เราเคยเห็นเคยซื้อมานะคะเราต้องซื้อเยอะๆเราถึงจะได้ราคาส่งแต่ NAO อ่ะให้เราอ่ะมันมันเจ๋งมากเลยอะค่ะวันก็ชอบเลยตัวแรกเลยเรื่องของราคาสินค้านะคะจากนั้นต่อมาก็เริ่มทดลองใช้สินค้านะคะตอนนี้วันใช้เกือบทุกตัวเลยอาจจะ มีบางตัวที่วันยังไม่ได้ใช้น่าจะเป็นจูก้าอะไรเงี้ยค่ะมันยังไม่ได้ใช้นะคะเป็นของผู้ชาย มันก็ได้ลองนะคะสินค้าทุกตัวนี่คือดีมากเลยค่ะคือมันกินง่ายนะคะแล้วก็อร่อยนะคะที่สำคัญคือเห็นผล เห็นผลอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะโดยวันเนี่ยทดสอบก็จะเป็นตัวคอลลาเจนแล้วก็ โอเซมิวันกินคู่กันนะคะคือเห็นได้ชัดเลยว่าผิวเราเนียนขึ้นนะคะ ผิวมันขาวมันใสขึ้นแล้วก็แต่งหน้าได้ดีขึ้นสะอาดคือแบบแต่งหน้าได้แบบ เนียนขึ้นแล้วก็แต่งได้เนียนติดทนนานนะคะซึ่งตรงนี้คือมันเห็นได้ชัดเลยนะคะและอีกตัวหนึ่งนะคะสินค้าที่วันชอบมากเลยก็คือดีท็อกนะคะเพราะว่ามันเป็นคนที่ เหมือนเป็นคนที่ชอบจะท้องผูกไม่ค่อยเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอวันได้มาลองใช้ดีท็อกเนี่ยคือวันชอบมากเลยคือระบบขับถ่ายทุกอย่างวันกลับมาสู่ปกติหมดเลยผิวพรรณก็สดใสขึ้นตรงนี้คือชอบมากเลยค่ะประทับใจสุดๆคือตัวสินค้านะคะ แล้วยิ่งมารู้จักว่าสินค้าพวกนี้ค่ะผลิตจากบริษัท Innova Lab นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ดังระดับประเทศเราเลยอ่ะคือมันมีมีมีคนที่เขาสร้างแบรนด์ของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นดาราเซเลบต่างๆเขาก็มาจ้างผลิตที่นี่ซึ่งทำให้เรามั่นใจในคุณภาพเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะว่าสินค้าที่เรากินเนี่ยมีคุณภาพดีแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ข้อดีถัดมาก็จะเป็นเรื่องของเครื่องมือการตลาด ดีมากๆเลย เป็นเว็บไซต์ที่ช่วยเราทำงาน เราไม่ต้องสต็อกสินค้าเอง แล้วเราก็ไม่ต้องส่งสินค้า นะคะ แค่เรารอรับออเดอร์แค่นั้นเอง แล้วก็มีโปรแกรมช่วยโพสให้กับเราด้วยนะคะ ช่วยแชร์สินค้า คอนเทนต์ต่างๆ ซึ่งตรงเนี้ยคือมันมันประทับใจแบบ double เลยค่ะ แล้วก็ยังอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของแผนการตลาดนะคะ ซึ่งมันทำง่ายมากเลยค่ะ บริษัทบอกว่าให้เราแนะนำแค่คนสามคนนะคะ แล้วก็ดูแลให้คนสามคนแนะนำให้ได้เหมือนกันกับเรานะคะ ลงไปแค่นี้คือสามคนมันง่ายมากเลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องทำทุกขา เราไม่จำเป็นต้อง ต้องแบบจับแมทชิ่งหรืออะไรยังไง เราทำขาใดขาหนึ่งก็ได้ หรือแค่เราขายสินค้าเอง เราก็ได้กำไรจากการขาย ได้ซื้อกินใช้ในราคาที่ถูกนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการแนะนำสมาชิกได้ เราก็ได้จะมีค่าแนะนำตรงนี้เข้ามาช่วยอีกนะคะ แล้วก็ถึงเราไม่ได้แนะนำนะคะ เกิดจากการที่คนที่เป็น upline ของเราโยนลงมาให้เรา ก็มีค่าบริหารทีมมาช่วยอีกนะคะ ถ้าเกิดเราทำงานเก่งๆหน่อย ก็มีค่า all sale เข้ามาช่วยอีก ซึ่งคือรายได้แผนการตลาดมันเยี่ยมมากเลยค่ะ มันมันมันทำง่ายและมันเจ๋งมากเลยอะค่ะเออ ยังไม่หมดอีกนะคะ จริงๆมันประทับใจหลายอย่างมากเลยแต่ขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วกันนะคะ อีกตัวหนึ่งที่มันประทับใจมากเลยก็คือเรื่องของการประชุมเพื่อรับรู้ข่าวสารของบริษัทเรานะคะ ตอนนี้คือหลายๆบริษัทที่ผ่านมานะคะ บางทีเนี่ยเขาจะให้เราเดินทางเดินทางไปเพื่อที่จะไปรับรู้ข่าวสารในสถานที่ต่างๆนะคะ แต่ของ NAO เนี่ยคือดีมากเลยค่ะ มีโปรแกรมมีการสื่อสารต่างๆ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ เพราะทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ผ่านช่องทางไลน์ได้ อย่างไลน์กลุ่มที่พวกเรากำลังเรียนรู้อยู่นะคะ อย่างเช่น Zoom นี้ที่ทุกวันนี้เรากำลังใช้งานกันอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นความประทับใจทั้งหมดเลยค่ะ ที่วันมีให้กับ NAO นะคะ ดังนั้นนะคะวันก็วันก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหารายได้เสริมอยู่เหมือนที่วันมองหานะคะ ให้รีบคว้าโอกาสนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าตอนนี้โปรคุ้มๆแบบนี้คือมันไม่ได้มีมาบ่อยๆอะค่ะ ตอนที่วันสมัครเนี่ยวันว่ามันคุ้มแล้วนะ วันสมัคร M Top L ว่าคุ้มสุดๆแล้วจ่ายเงินไป สองพัน กว่าบาท คือได้ขึ้นตำแหน่ง L รับรายได้สูงสุดของบริษัท แต่ตอนนี้ค่ะ คือ S Top L จ่ายเงินแค่ไม่ถึงพัน ก็ขึ้นไปถึงระดับสูงสุดของบริษัทแล้วนะคะ เพราะว่า โอกาสแบบดีแบบดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีเข้ามาให้เราบ่อยๆอะค่ะ เราจ่ายเงินไปไม่ถึงพันบาท เราไม่ได้เสียอะไรไปเลยนะคะ ในหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย เราก็ได้เป็นสบู่มา ใน ค่าแพ็กเกจที่เราจ่ายไปเราก็ได้เป็นสินค้ามา สิ่งที่เราจ่ายไปจริงๆมีแค่อย่างเดียวก็คือแค่ค่าจัดส่ง อี เอ็ม เอส แค่นั้นละค่ะ นี่แหละค่ะคือคือว่าคือความประทับใจแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาสมัครเป็นสมาชิกของ NAO ของเราอ่าให้เยอะให้เยอะๆแล้วก็ให้เร็วนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้จะหมดภายในสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ เหลือเวลาอีกแค่สามวันนะคะ ค่ะ พี่กบขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ คุณวันสุดยอดเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ช่วยปรบมือนะครับ ด้วยการกด แปดแปดแปด นะครับ ในห้องประชุมให้คุณวัน แล้วก็พี่ chaiwat ด้วยนะครับ ที่พูดเป็นคนแรกนะครับ โอ้โหสุด